สวัสดีครับผมนายดอกรักฟักสุวรรณนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเพรางาย ได้ดูแลประชาชน ในพื้นที่ประมาณ 7,000 กว่าคนบนพื้นที่ 17,116 ไร่ หรือ 27 ตารางกิโลเมตร รวม 12 หมู่บ้าน
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเพรางาย มีสถานที่สำคัญต่างๆ คือ วัดเพรางาย วัดเสนีวงศ์ วัดอ่วมอ่องประชานฤมิตร โดยเฉพาะวัดอ่วมอ่องประชานฤมิตร มีเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคณะอำเภอ มีสถานศึกษาระดับประถม 3 แห่ง มัธยม 1 แห่ง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 3 แห่ง ภารกิจตลอดการทำงานที่ผ่านมา เรามุ่งเน้นการพัฒนาด้านการศึกษา ระบบคมนาคม สาธารณูปโภค สถานที่ออกกำลังกาย การกำจัดขยะมูลฝอย และสิ่งปฏิกูล พร้อมทั้งการส่งเสริมอาชีพของประชาชน ทั้งหมดนี้เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ และสิ่งแวดล้อมที่ดี โดยตลอดปี 2565 ที่ผ่านมา เราได้ดำเนินการบริการประชาชน และได้ส่งเสริมโครงสร้างพื้นฐานเช่น 1. การส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาระดับปฐมวัย ในเขตพื้นที่ตำบลหนองเพรางาย 2. การดำเนินการป้องกันปัญหาอุทกภัยในเขตพื้นที่ตำบลหนองเพรางาย 3. โครงการให้บริการขยายเขตประปานครหลวงให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลหนองเพรางาย 4. การดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะบริเวณถนนสาธารณประโยชน์ในเขตพื้นที่ตำบลหนองเพรางาย 5. การดำเนินการจัดเก็บขยะที่มีผู้ลักลอบทิ้งบริเวณริมถนนสาธารณประโยชน์ในเขตพื้นที่ตำบลหนองเพรางาย 6. ปรับปรุงซ่อมแซมและก่อสร้างถนนสาธารณะในเขตพื้นที่ตำบลหนองเพรางาย
และภารกิจอื่นๆที่เราได้ดำเนินการผ่านมา และรวมถึงอนาคตที่เราวางแผนไว้ตามความตั้งใจในการพัฒนาท้องถิ่นของเรา ส่งเสริมการศึกษาพัฒนาที่อยู่อาศัยปลอดภัยจากมลพิษ